ทีนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่ทราบผลโหวตนะคะ ปรากฏว่าบรรดามวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาปักหลักรอให้กำลังใจหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย พอทราบผลก็เก็บอาการไม่อยู่ ภาษาวัยรุ่นเขาใช้คำว่าเก็บทรงไม่อยู่ดีใจจนกรี๊ดออกมา ต่างก็ลุ้นด้วยความดีใจค่ะ นี่อาการดีใจนะคะคุณผู้ชมเขาไม่ได้มางานบวชงานแห่นาคที่ไหนที่ร้องรำทำเพลงนี่คือดีใจ
ครับ
เซิร์งเลยนะ
เขาเซิ้งกันเลยใช้คำว่าม่วนขนาดโอ้โหเพราะว่าทันทีที่ทราบผลโหวตว่าเอาละคุณเศรษฐาโหวตผ่านม้วนเดียวจบเลยได้เป็นว่าที่นายกแน่ๆคนที่30โห่ร้องด้วยความดีใจค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนี่จากพรรคแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้หลายคนก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะตอนโหวตจริงๆเนี่ยจะได้เสียงอย่างที่เคยพูดเอาไว้หรือเปล่าสุดท้ายได้จริงๆนะคะแล้วทุกคนให้สัมภาษณ์ไปในทำนองเดียวกันบอกต่อไปนี้ประเทศไทยจะได้เดินหน้าสักทีเศรษฐกิจจะได้ดีคนยากคนจนเขาจะได้กลับมาลืมตาอ้าปากกับเขาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ต้องฉลองใหญ่ว่าแล้วก็ร้องรำทำเพลงมีความสุขโอ้โหลำกันอยู่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย
เมื่อวานนี้ลุ้นกันเนี่ยสำหรับผู้ที่สนับสนุนลุ้นกันหลายขยักครับเพราะว่าขยักแรกลุ้นตั้งแต่สว
ค่ะ
จะผ่านไปกี่เสียงพอได้ครบ61เสียงนี่ก็เฮก่อนแล้วรอบหนึ่งว่าสวผ่านกับอีกรอบหนึ่งคือผ่าน375ก็เฮแล้วจนสุดท้ายเฮสุดท้ายคือจนครบทั้งสภา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วเมื่อวานนี้นี่คุณเศรษฐาไม่ได้ไปที่สภานะคะแต่ว่าคุณเศรษฐาก็เดินทางมา standby รออยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วพอทราบผลคุณเศรษฐาก็ลงมาพบปะมวลชนไม่ได้มาคนเดียวค่ะควงคู่มากับคุณอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรก็มาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเต็มไปด้วยความสุขค่ะวินาทีนี้ใครจะชื่นมื่นไปมากกว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีอีกแล้วค่ะแล้วบรรดาแฟนคลับก็ตะโกนเรียกท่านนายกท่านนายกจนคุณเศรษฐานี่ออกอาการเขินๆเหมือนกันนะเพราะท่านก็บอกว่าจะไม่ค่อยชินที่มีคนมาเรียกแบบนี้ <laughs> ยังไม่ชินค่ะยังไม่ชินก่อนที่จะแถลงข่าวเปิดใจครั้งแรกหลังได้รับเกียรตินั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยค่ะ
ครับ
ผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการ โหวตในวันนี้ ผมจะพยายามทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับขอบคุณครับ